สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Backgammon Brat เช่นเคยครับ ผมกิ๊กคนเดิมวันนี้เรามีสิ่งที่น่าสนใจมานำเสนอครับ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าวันนี้ผมไปเล่นที่อมรินทร์มาอย่างที่ผมโพสต์ใน YouTube แล้วก็ใน Facebook ถ้าใครตามดูก็จะรู้ พอผมเล่นไปเนี่ยผมไปเจอ position อันนี้ที่ มันน่าสนใจมากก็เลยจะเอามาแชร์ให้ฟังวันนี้มันเป็น แท็กติกเล็กๆน้อยๆที่ ถ้ารู้ไว้เนี่ยก็จะดีมาก เรามาดูกัน มาดูข้อมูลคร่าวๆก่อนมีอะไรบ้างเราเล่น5แต้มครับผมดูคะแนนตรงแผ่นสีขาวด้านซ้ายนะครับ5แต้ม ทั้งขาวและดำ2แต้มแล้วทีนี้ cube เนี่ยมันส่งมาที่ผมเล่นสีขาว แล้วผมรับ เป็น cube ขึ้นเลข2โอเคทีนี้ผมเล่น6-1ผมทอยได้6-1ผมก็ลองคิดดู มันดูเป็นเลขที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าถ้าเราลองไล่ดู option เนี่ยจะเห็นว่าเราต้องทิ้งตัวเดียว ไว้แล้วก็อาจจะโดนเตะกลับใช่ไหมครับลองดูสิ เราอาจจะเริ่มคิดจากว่า หลักที่16ลองดูตัวเลขหลักที่ขอบกระดานนะครับ มันต้อง หนีออกมา นั้นเราหนี6อย่างนี้ แล้วก็1ตรงนี้ เราก็ลองดูดิว่าเราทิ้งช็อตให้เขาเตะมีทั้งหมดกี่ช็อต สีดำสามารถเตะเราจากหลักที่12ได้ด้วยเลข4นะครับผมซึ่งเลข4เนี่ยก็มี11เบอร์แล้วก็บวกอีกไอ้เลข22ด้วยก็คือเป็นเลขผสมนะก็คือได้4เหมือนกัน รวมกันแล้วเนี่ยได้ทั้งหมด12เบอร์ โอเคทดไว้ในใจมี12เบอร์ถ้าเล่นแบบนี้ แล้วถ้าเราไม่หนีตัวหลังเราอยากจะบุกเลยได้ไหมบุกไอตัวเดียวที่อยู่ในบ้านเราเนี่ยไหนๆบ้านเราก็แข็งแกร่งกว่าใช่ไหมครับ ก็ แน่นอนเอาลองเตะ6ก่อนเตะได้ ทีนี้เรา ก็พยายามเพิ่มเลขที่จะประกบ หลักเบอร์1ตอนนี้เรามี6มี5มี2ใช่ไหมครับคือใช้หลักเบี้ยจากหลักที่7หลักที่6แล้วก็หลักที่3แต่ว่าเราอยากจะเพิ่มอีกเราก็เลยเล่น1โดยใช้6ไป5แบบนี้เราก็จะได้เลข4เพิ่มมาอีกเลข1มันก็ดูดีจำนวนช็อตที่ เราจะโดนเตะมันก็น้อยกว่าด้วยก็คือเลข1ก็มี11เบอร์บวกกับ อะไรวะ แป๊บหนึ่ง15เอา15นับไปแล้ว 25เพื่อทีผมลืมดู25ก็เป็น12เบอร์ ก็เท่ากับไอ้ตะกี้ที่เรานับเลยที่เราวิ่งหนีตัวหลังใช่ไหมก็12เบอร์เท่ากัน แต่ว่าโอกาสที่เราจะได้ปิด หลักที่1ก็ค่อนข้างเยอะเพราะเรามีทั้งหมด4เบอร์เลยที่เราโชว์ให้ดูตะกี้ งั้น มี option อื่นไหม โทษทีมี option อื่นอีกไหมนอกจาก2อันที่กล่าวมา ผมบอกให้ว่ามีถ้าใครอยากจะคิดต่อลอง pause คลิปดูก็ได้ถ้าใครอยากจะรู้เลยผมจะ เฉลยให้ฟังเลยมันค่อนข้างประหลาดมาก แล้วผมค่อนข้างดีใจที่ผมหามันเจอ option นี้ก็คือ6เนี่ยเราเตะไปใช่ไหม แล้วเราก็เอา1เตะอันนี้ซ้ำอีกทีก็คือเป็นการเตะเบี้ยคู่ต่อสู้2ตัวแต่เราก็ทิ้งเบี้ยตัวเดียวของเรา2ตัวไว้ในบ้าน มันดูโคตรบ้าเลยใช่ไหมดูแบบ มันดูเสี่ยงมากเพราะว่าโอกาสที่เราจะโดนเตะ อย่างน้อย1ตัวเนี่ยมี2เบอร์แล้ว ก็คือเลข1กับเลข2ก็คือ11เบอร์นั่นเอง แต่มันดูคือมันอาจจะพอๆกับไอ้ที่เรานับ เมื่อกี้2 option อ่ะอันนี้11เบอร์ใช่ไหม อันแรก12อันที่2 11มันก็พอๆกันแหละแต่ว่า มันก็ดูแปลกๆใช่ไหมเพราะเราไม่เคยฮิตแล้วก็ทิ้ง2ตัวเดียวในบ้าน แต่ผมจะบอกว่า ไอ้ที่ผมเล่นเนี่ย คือ ขอโทษทีคือ move ที่ดีที่สุด อันนี้ผมไม่ได้คิดไปเองผมกดให้ดูเนี่ยไอตัว AI มันวิเคราะห์ให้เลยเนี่ยเขาบอกว่า7ไป1 3ไป2ดูภาพ ก็คือที่ผมเล่นเมื่อกี้เลย ทีนี้ ผมจะอธิบายให้ฟังว่าทำไมมันถึงถูกต้องอย่างแรกเลยจำนวนช็อตอ่ะมันพอๆกัน ไอ option แรกที่เรานับมัน12ช็อต option ที่2 11ช็อต อันนี้ก็ ว่ะ11ช็อตไม่ใช่12ผมนับผิดตะกี้ผมเหมือนผมนับว่าเป็น12ใช่ไหมมันก็คือ11ช็อตนั่นแหละ เอาเป็นว่าตีว่าเท่ากัน ในเมื่อว่าเราต้องทิ้งจำนวนช็อตเท่าๆกันแล้วอ่ะ เราก็เล่น move ที่ทำให้เรามีโอกาสชนะมากที่สุดก็คืออันนี้เพราะว่าการที่เราเอาคู่ต่อสู้ขึ้นบาร์เนี่ยนั่นหมายความว่าเขามีโอกาสที่จะติดอยู่บนบาร์ก็ได้ถ้าเขาทอยได้เลข แย่ๆทั้งหมด โห นับเยอะมากเลยอะแต่ว่าประมาณสักเกือบ 50% ถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ผมจำได้นะผมยกตัวอย่างที่ทอยได้เอาอะไรดีเอา46ก็ได้เนี่ยก็ลงไม่ได้46 55 44 35ก็ลงไม่ได้ ทีนี้ลองคิดว่าถ้าเขาลงไม่ได้เนี่ย เราก็มีโอกาสปิด เบี้ยของเราอาจจะปิดได้2ตัวได้เช่นทอยได้5 4อย่างนี้ก็ได้หรือว่าถ้าเราปิดได้เลขเดียวอย่างทอยได้5 1อย่างเงี้ยปิด ขอโทษปิดที่ตัวเดียวก็คือ เล่น อย่างนี้คือ5แล้วก็1เล่นจากหลักที่6ก็ได้ มันก็ไม่แย่ถ้าเราโดน ฮิตที่หลักที่1เพราะว่าบ้านของคู่ต่อสู้บ้านสีดำอ่ะ อ่อนแอกว่าของเราดูไหมเขามีก็3หลักแต่เรามีทั้งหมด5หลักแล้วหลังจากการประกบหลักที่2ไปเมื่อกี้ เพราะนั้นอันเนี้ยมันก็เลยเป็น move ที่ดีที่สุดและโบนัสคืออะไรไหม คือถ้าเราสามารถปิดบ้านของเราได้แล้วเรามีเบี้ยคู่ต่อสู้ อยู่บนบาร์เนี่ยเรามีโอกาสชนะแกมมอนหรือแบ็กแกมมอน แล้วเราลองคิดซะว่าต่ำๆก็ได้เราชนะแกมมอนแกมมอนคือคูณ2แล้ว cube เนี่ยมันเป็นเลข2แล้วใช่ไหมถ้าเราชนะคือเราได้ทั้งหมด4แต้ม4บวก2ที่2แต้มที่เรามีอยู่นะ4บวก2เป็น6เราก็ชนะแมตช์นี้ไปเลยเพราะว่าแมตช์นี้เล่น5แต้ม เพราะนั้น move เนี้ยมันก็เลยช่วยให้เราชนะแมตช์นี้ด้วยไม่ได้ชนะแค่เกมนี้ มันก็เลยเป็น move ที่ดีที่สุดแต่การเล่นมันอาจจะดูน่ากลัวหนึ่งเพราะว่ามันทิ้งตัวเดียวทั้งหมด3ตัวถ้าเรานับตัวข้างนอกด้วยนะมันเลยดูน่ากลัวไงแต่ว่าถ้าเราพูดถึง ผลตอบแทนที่เราจะได้กลับมาคือการชนะแมตช์นี้เลยโดยการเล่นเกมนี้ให้ชนะโอ้มันคุ้มค่ากันมากเลยครับผม ซึ่งตัว AI ก็บอกแล้วเห็นไหมการที่มันขึ้นเป็นสีแดง option อื่นเนี่ยนั่นหมายความว่าถ้าเล่นไอ้ move พวกเนี้ย คือแย่มากใช้ไม่ได้เลย อันนี้ก็เลยเป็น move ที่ดีที่สุด แล้วก็เป็นเกร็ดความรู้ไว้ นิดนึงอันนี้ เอารู้ไว้มันจะเท่มากการเล่นแบบเนี้ย มันไม่ไปโอเค เขาเรียก Double Tigers หรือแปลเป็นภาษาไทยว่าเสือ2ตัว ผมขอตั้งชื่อว่าเสือร้าย2ตัวแล้วกัน ไอ เบี้ยตัวเดี่ยวที่เราทิ้งในบ้านของเราน่ะมันเหมือนเป็นเสือไงเราเล่นแบบ aggressive มากเขาก็เลยเรียกว่า Double Tigers นั่นเองอันนี้เลยเป็นที่มาของ tactic นี้ Double Tigers เพราะนั้นเวลาเราเล่นน่ะพยายามมองหลายๆ option เราจะได้เห็น best move ของเรา ยังไงก่อนที่เราจะจากกันเราขอเช็คชื่อหน่อยแล้วกัน วันนี้เอาเช็คชื่อง่ายๆช่วยกันหน่อยพิมพ์ในคอมเมนต์ถ้าดูจบ พิมพ์ว่าเสือร้าย2ตัว พิมพ์หน่อยผมจะได้มีกำลังใจว่าทุกคนดูจบผมจะได้ รีบทำคลิปต่อไป เสือร้าย2ตัวพิมพ์มาเลยในคอมเมนต์ครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ